ทีนี้เรามาเทียบดูนะครับผมมาเทียบดูแล้วว่าตัวหนังสือตัวช่วงนี้ก็จะโค้งหมดแต่ที่เราดัดมานี่มันไม่ถูกต้องนะครับ เราจะใช้อันใหม่เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ Copy รูปเก็บไว้ก่อน เราใหม่เลยเราจะ edit match จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือเพิ่มขอบเข้าก่อน Paper Size เพิ่มเป็นตรงนี้เป็น400ตรงนี้เป็น300นะครับกดโอเคจากนั้นเราก็เปิด คำสั่ง Effect Distort แล้วก็ Map นะครับ ทีนี้เราจะใช้ตัวนี้เห็นไหมครับ เราเห็นแล้วว่าเราเมื่อกี้เราทำผิดนะครับ กว่านะครับแล้วก็กดโอเคไป จากนั้นเราก็ปิด แล้วก็ yes ปิด CorelDRAW Photo Pen ไป อาจจะใต้ตัว backdrop ใหม่นะครับ เราเลื่อนลงมาดู ให้เขาประกบกับรูปภาพให้โอเค เราจับขอบปิดแมทเข้ามาก่อน แล้วก็นำที่เราดาบ มาวางนะครับ กดเข้าไป คือให้ตัวขอบของเขาล้นมา เนี่ยเราสังเกตดูนะครับว่าเราดาบผิดแล้วช่วงนี้ต้องโค้งออกนี่ เดี๋ยวเราค่อยแก้ข้างหน้าก็ได้ พอเราจับขึ้นมาได้แล้วนะครับเราก็ทำการ จับรูปไว้แล้วแมสไว้นะครับ จับขอบไว้แล้วเราก็ Effect Power Clip Paste Inside Content เข้าไปที่ตัวนี้ คืออาจต้องปรับอีกหลายครั้งนะครับกว่าจะแบบว่าได้ตามแนวที่เราต้องการ สมมุติว่าตรงนี้เราได้แล้วละ ผมมีการเซฟตัวนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็ ทีนี้ก็ทำการ ทำขอบนะครับ มาให้เขาใหญ่เท่ากับแบบจริงก่อน